ครับสวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ คลิปนี้จะมีบรรยากาศมัวๆหน่อยนะครับก็ต้องขออภัยเพราะว่า คลิปนี้ผมจะมาแชร์วิธีการย้ายผึ้งนะครับหลังจากเรา เอาโก๋นหรือเอารังไปล่อผึ้งแล้วเนี่ย ผึ้งเข้ารังแล้วนะครับ สำหรับวิธีการย้ายผึ้งของผมเนี่ย คือเวลาผมไปตั้งล่อนี่นะครับ จะไปตั้งล่อในจุดที่ผึ้งหารังใช่ไหมครับแต่ว่าไม่สามารถเลี้ยงณจุดนั้นได้เพราะว่ามันห่างไกล ไปนะครับ ก็จะต้องย้ายมาจากจุดเลี้ยงนะครับวิธีการผมคือไม่ต้องห่างประมาณ3โล5โลก็ได้ครับผม ประมาณ100กว่าเมตรก็ไม่กลับไปที่เดิมแล้วครับก็คือวิธีการย้ายตอนกลางคืนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีวิธียังไงนะครับ ก่อนที่เราจะ ไปย้ายรังล่อนะครับของผมนี่จะเตรียมรังล่ออีกชุดหนึ่งเป็นรังใหม่ ไปแทนไว้จุดเดิมนะครับเพราะว่าผึ้งเนี่ย อันนี้นี่เตรียมเซตนี่ปอตากินหลอดได้เนาะ
ครับ
ตากินหลอดนะครับเหตุผลเพราะว่าผึ้งเนี่ยนะครับ เวลาเราย้ายเสร็จเนี่ยจะมีผึ้งกลุ่มหนึ่งเนี่ยกลับรังไม่ทันนะครับ ก็จะเอารังเนี่ยไปดักไว้กลุ่มที่กลับรังไม่ทันมาไว้อีกคืนหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ อันนี้ก็ตามพ่อเข้าไปนะครับ
นี่
ก็ บริเวณล่อซึ่งเข้ากี่วันละป่อ
ครั้งนี้3 วัน1 วันนี่นะ
หางนี่3 วันเนาะ
แต่มันเข้าบ่หมดเข้าบ่เสียง
ครับครับครับ อันนี้กำลัง ไปย้ายรังนะครับ ครับผมอันนี้คือรังหรือโก๋นที่ผึ้งเข้าแล้วนะครับจะสังเกตว่า กลุ่มนี้ที่มาแยกรังมาอยู่นี่นะครับ ค่อนข้างประชากรเยอะมากนะครับแปลว่าปีนี้ได้น้ำผึ้งเยอะเหมือนกันวิธีการย้ายนะครับของผมนะครับ จะย้ายตอนกลางคืนเนาะโดยวิธีการคือปิดไฟหมดนะครับ หลังจาก
เดี๋ยวนี้แม่ออกมาแล้ว
ย้ายเสร็จนี่จะเอารังใหม่นี่ไปแทนนะครับเดี๋ยวดูวิธีการนะครับป่อเชิญครับ เหตุผลที่ย้ายกลางคืนนี่คือผึ้งจะไม่หนีนะครับ นี่นะครับ พอเรายกรังเนี่ยออกนะครับอันนี้รังนี่จะต้องบ่เกินกี่วันป่อ ถ้าเข้าเพิ่งเข้าโก๋นนี่ครับ
ถ้าว่าย้ายบ่ไก่นี่ก็ ย้ายบ่ไก่นี่ก็3 วัน 4 5 วันก็ได้
แต่ถ้าง่ายไก่แล้วครับ
ถ้าย้ายไก่นี่3 วัน 2 วันนะ2 วัน 3 วัน
อ๋อ2 ถึง 3 วันอันนั้นเนาะบ่เกินนั่นเพราะว่าหางมันจะใหญ่เกินเนาะ
ครับถ้าหางใหญ่หางมันจะรุด
แล้วก็ง่ายไก่นี่มันจะรุดนะครับ แล้วทีนี้พอเอาโก๋นนี่ไปตั้งแตนไปตีเกาของโก๋นตีเพิ่งนั่นไว้อย่างครับ
ไว้ล่อเอาแม่มันตีมันอยู่ในป่าอยู่มันมาหมดไง
อ๋อ นะครับ
วันพรุ่งนี้กลางคืนก็กลับเอาแม่มันนี่ไปหาโก๋นนั่นแหกำ
แปลนะครับก็คือรังเนี้ย เอาไว้ล่อเดี๋ยวปอขอซองโก๋นท่านก็ครับ เอาไว้ล่อนะครับ ไว้ดักผึ้ง ที่ยังกลับรังไม่ทันเนาะนะครับไว้สำหรับพรุ่งนี้นะครับคือพรุ่งนี้ผึ้งจะมากลับที่เดิมวิธีการตั้งล่อก็คือให้รูเนาะ อันนั้นปอขอเลยโก๋นไปหน่อย ให้รูผึ้งนะครับ ที่เอามาแทนเนี่ยให้ อยู่ในระดับเดียวกันกับรูที่เราเอาออกนะครับเพราะผึ้งเนี่ยเขาจะจำทิศ ในการเข้ารังนะครับพรุ่งนี้เนี่ย ผึ้ง ชุด ที่กลับมาไม่ทันจะเข้ารังแล้วก็อีกคืนหนึ่งก็ย้ายไปตั้งไว้ใกล้ๆโก๋นที่เรา ย้ายไว้นะครับเนาะนะครับแล้วก็ อีกประมาณวันหนึ่งมันก็จะย้ายไปหาแม่มันนะครับเดี๋ยวดูวิธีการย้ายตั้งล่อต่อนะครับ ถ้าใกล้ๆเราก็แบกงี้แต่ต้องปิดไฟทั้งหมดนะครับเนาะ ผึ้งก็จะไม่หนีเห็นไหมครับ ถ้าเป็นไกลๆนี่ก็จะปิดรูผึ้งก่อนนะครับ แต่ถ้าไกลๆนี่พ่อก็จะใช้รถเก๋งเนาะ รถเก๋งเขาเบาะนุ่มนะครับไม่กระเทือนหลังนะครับ ตอนนี้ย้ายมา หลังนี้เป็นหลังที่30กว่าแล้วมั้งของปีนี้ โก๋นก็ยกมาที่พื้นที่เลี้ยงแล้วนะครับ วิธีการก็คือจะเตรียม ฐานไว้นะครับแล้วก็เอามาตั้งนะครับ นี่นะครับ พอตั้งเสร็จนะครับก็ เปิดโก๋นเลยนะครับถ้าโก๋นที่เรายกมาไกลเราก็จะปิดปากรูนะครับแต่ว่านี่เนื่องจากระยะประมาณ100 เมตรเนาะ ไม่ปิดปากรูก็อย่างนี้ ตั้งอย่างนี้เสร็จแล้วไหมพ่อ เสร็จแล้วนะครับ
อยู่เหมือนนี่นะ
ครับ
อยู่3 วัน 4 วันนะ
อ๋อนะครับอันนี้โก๋นนี้ก็ ย้ายมาเสร็จนะครับเราก็มาวางไว้อย่างนี้เลยนะครับตอนเช้าผึ้งก็จะออกหากินเลยนะครับผม วิธีการนี้ก็ ใช้ได้ผลนะครับ ยังไงก็ลองดูนะครับผมขอบคุณครับ